คลิปนี้ก็ไม่ดีใจด้วยนะ สำหรับคน อะไรนะบัตรผู้พิการและบัตรคนจน ที่ได้เงินวันแรก โอ้ดีใจนะ อย่างเพื่อนผมนะ ทั้งชีวิตแกเกิดมาแกก็บอกว่าไม่เคยเจอเงิน 20,000 สักครั้ง เมียแกก็พิการแกก็บัตรคนจน แล้วลงท้ายด้วยเลขศูนย์อะไรเงี้ยแกก็ได้รับ 20,000 บาทแกดีใจมากๆเลย น้ำตาจะไหลแกบอกโอ้โหแกมีความสุขเลย บอกพี่เอาเงิน 20,000 ไปทำอะไรโอ้โหบอกใช้หนี้เขาก็หมดไป10,000 กว่าบาทแล้วเขาบอกนั่นแหละ ทีหลังก็จะไปสร้างหนี้มากนะลดหนี้ลงไปหน่อย มีเงินตรงนี้ก็พยายามเก็บไว้ ยากนะกว่าจะได้เก็บมีเงิน 20,000 สักทีถือในกำมือเนี่ย <laughs> ก็บอกพี่เขาว่า นั่นแหละเก็บไว้นะพี่นะ คนเรา นี่แหละ ผมเลยพูดให้ว่านี่แหละจำไว้พรรคนี้คือพรรคเพื่อไทย พูดอะไรเขาทำได้ถ้าเขาพูดแล้วก็ทำไม่ได้เขาไม่พูด เข้าใจไหม ไอ้พรรคที่พูดแล้วทำไม่ได้อะมันก็พูดไปเรื่อยเปื่อยลมๆแล้งๆไป จงจำไว้นี่แหละเพื่อไทยพูดอะไร ทำได้จริง ไม่มากก็น้อย อย่างเช่นเงินหมื่นเนี่ยเขาแจกคนเนี่ยโอเคแล้วเขาแจกแล้วเริ่มต้นแล้วยังไงก็ได้เริ่มต้นแล้ว14 ล้านเนี่ยได้แน่ๆแล้วได้แล้วแหละ แล้วต่อไป30 ล้านก็ได้แน่ๆใจเย็นๆได้แน่ๆแต่ช้าหน่อยแค่นั้นเอง มีพรรคเดียวนี่แหละ มีตระกูลเดียวนี่แหละมั้งที่เข้ามาทำเพื่อประชาชนจริงๆจังๆนะ ตระกูลอื่นเนี่ยไม่หวังหรอก หรือจะเอาตระกูลแบบ ไม่รู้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 อย่างนั้นมามันจะทำให้ประเทศชาติได้หรือเปล่าผมยังไม่รู้เลยก็คือเขาตัวเขาเองก็ยังไม่รู้ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ไม่รู้ <laughs> หรือตระกูลนึงอะ หลีกไปเป็นวันหลีกไปเป็นวันหลีกไปเป็นวันหลีกภัยหลีกภัยหลีกภัยก็หลีกแต่ภัยอย่างเดียววะ ใครจะมาอะไรเฮ้ยจะทำอะไรนะเฮ้ยไม่ได้เว้ยต้องหลีกภัยก่อน เองเป็นใครข้าไม่ว่าแต่ข้าต้องหลีกภัยเอาอย่างนั้นเหรอ <laughs> ก็ถึงบอกแล้วไงนายกไทยไม่มีหรอก ใครจะดีเท่าตระกูลชินวัตรผมมองตรงนะเขาทำเพื่อประชาชนเข้าถึงประชาชนจริงๆ อันนี้เรื่องจริงผมไม่ได้อวย ผมไม่ได้แบกผมไม่ได้หาม ผมพูดด้วยความ เต็มใจของผม ด้วยจิตใจของผมที่ผมเห็นพรรคนี้ คนตระกูลนี้เขาทำเพื่อประเทศชาติ เพื่อประเทศชาติเพื่อพี่น้องประชาชนจริงๆ ผมถึงบอกไง แม้แต่เอ๋ปรินานะแหมพูดดีหน่อย หนูก็ยอมรับนะว่าไม่มีใครดีเท่าไม่มีใครทำงานดีไม่มีใครทำให้ประเทศนี้เจริญเท่า นายกทักษิณหรอกมันไม่มีหรอกจริงๆเป็นนายกที่ดีที่สุดเก่งที่สุด ก็โอเคคุณก็เปิดกะโหลกมั่งในความคิดของคุณนะโอเค เราอคติในใจได้ อคติในความคิดได้แต่ ใจเราอะอย่าบอดครับผมเอาความจริงมาพูด คนที่ดีที่สุดแห่งประเทศไทย นายกที่ดีที่สุดของประเทศไทย เราต้องยอมรับทักษิณเก่งทักษิณดี ทักษิณทำได้ คนอื่น ถ้าทำได้เขาจะ รักทักษิณเหรอ นี่กี่ปีแล้วจะ20 ปีแล้ว เขาลืมทักษิณไหมเขาก็ไม่ลืม จนแกตายไปมีลูกมีหลานเขาก็ไม่ลืมแกหรอกผมบอกตรง เพราะคนทำดีใครก็สรรเสริญผมบอกตรง ทำดีมีผลงานใครเขาก็รักทั้งนั้นแหละ ไอ้คนไม่ทำดีไม่มีผลงานอะไรให้เป็นนายก อยู่ยาวๆแบบลุงตู่เนี่ย มีใครเขาสนใจไหมนะ มีใครเขามองไหมนะ ก็ไม่มีใครมอง แต่คำตลกแต่ถ้าเอาคำตลกของแกมานะผมชอบอยู่นะ ขายอะไรเฮ้ยทำนา ดาวคานขายดาวคานแล้วก็จบเรื่องไปอย่างเงี้ยผมชอบ <laughs> ในน้ำท่วมใช่ไหมพวกเอาปลาปล่อยน่ะ ชอบ บอกตรงคำตลกแกได้ แต่ผลงานแกไม่มีถ้าแกมีผลงานก็คือจบแล้วแต่แกเปิดแกไม่มีผลงาน และอยู่แกอยู่ถ้าแกอยู่สัก4 ปีคนก็จะรักแกเยอะแยะมากดันลากยาวพอลากยาวเสร็จผลงานไม่มี ผลงานไม่มีเพราะอะไรเพราะรัฐมนตรีทั้งหลายรอบข้าง มันไม่ได้เรื่องมันไม่มีผลงาน มันก็เลย จบโอเคนะครับผม และอย่างหนึ่งการรัฐประหารขึ้นมาต่างประเทศต่างชาติเขาไม่ยอมรับกันหรอกครับผม เขาก็ว่าไป เอ้ยไม่เป็นประชาธิปไตยไม่เป็นประชาธิปไตยคบไม่ได้อย่างงู้นอย่างนี้เขาก็กลัวเหมือน ประเทศข้างๆบ้านเรานะ ทำอะไรรวยหน่อยเดี๋ยวกูยึดทรัพย์เลยเดี๋ยวกูยึดเป็นของตัวเองดีไม่ดีไปทำธุรกิจบ้านมันเสร็จแล้วปุ๊บดีไม่ดีหายตัวแบบไร้ร่องรอยสาบสูญไม่มี ข่าวสารข่าวว่ามันหายไปไหนด้วยเนี่ยระวังถึงบอกไง ไม่มีประเทศไหนดีเท่าประเทศไทยหรอกโอเคเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาคุยเรื่องแรงงานนะ400สมควรขึ้นหรือไม่ควรลื่นโอเคติดตามต่อไปคลิปนี้ยาวแล้วพอละ สวัสดี